สวัสดีครับ ช่างจ้านะครับ ViOS นะครับ Gen สอง นะครับ มาติดตั้งนะครับจอ Android หนึ่ง เค นะครับนะฮะเป็นจอ หนึ่ง เค แรม สองแปด คอ จากค่าย Alpha Acoustic นะครับนะ แล้วก็ติดตั้งกล้องบันทึกหน้าหลังนะครับ พร้อมถอยหลัง ทรี in วัน นะครับ แบบ เอ เอช ดี ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะ ของเดิมหน้าตาเป็นแบบนี้จ้า
พี่หลุยก็หลบอีกที่โห
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ViOS Gen สอง นะครับ ดู YouTube นะครับ Netflix นะฮะ แล้วก็
อย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่ง
ทุกอย่างเลยในโซเชียลโหลดเพิ่มใน
ไอเสียเนี่ยอายุมั่นขวัญยืนชุ่มชื่นจิตเอาเอา
Play Store ได้นะครับ นะฮะเพิ่มกล้องนะครับแบบ เอ เอช ดี นะครับ เป็นกล้องมองหลังพร้อมบันทึกนะครับ หน้าหลังนะครับ แบบนี้นะครับ เอ เอช ดี ชัดเจนนะครับ
มรรคผลรวยล้นฟ้า
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกล้องกันนะครับ กล้องเข้ามาที่แอปพลิเคชันนี้เห็นกล้องหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้องหน้านะครับ แล้วก็เวลาถอยหลังก็เป็นแบบ เอ เอช ดี นะครับ ชัดเจนมีเส้นกะระยะบอกแบบนี้นะครับ สนใจจอ Android นะครับ ติดทั้งที่ติดให้จบนะครับ มาร้าน A and T Car Accessories
รวยล้นฟ้า
จังหวัดสมุทรสาครได้เลยครับ ยินดีให้บริการครับผม
ให้สุขีสุขขัง